ไม่สบาย
ไม่ มันเหมือนอยู่ดีก็คันคอเมื่อกี้
เพิ่งเป็นเมื่อกี้ อืม
ได้ไหมครับ ตอนนี้มือขยับไม่ได้แล้วนะ
อ่าอ่าเร็วอ่าเดี๋ยวเราเริ่มเอาเลยแล้วกันสงสารน้องอ่ะ
อ่าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ผมบิลลี่ ภัทรชนนท์นะครับ
เบ้บ ธนทัตครับ
พวกเรานักแสดงจากลางสังหรณ์เดอะซีรีส์ครับ
อ่าค่ะวันนี้มาร่วมงานแพรวเป็นยังไงบ้าง
อืม บ้าง
โอ้โหคนเยอะมากวันนี้
ครั้งแรก
ครั้งครั้งครั้งหลายครั้งแล้วครับออกอีเวนต์
ได้
<laughs> เนี่ยซ้อนกันเองอีกแล้วอ่ะ
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้ตื่นเต้นอ่ะคนเยอะอ่ะไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้เราก็ตามดูในแท็กในทวิตเตอร์วันนี้คนเยอะมากจริงๆครับ
อ่าวันนี้ก็ดีดีใจมากเลยครับอุ้ยเสียงแหบ
อืม
<laughs> มาแบบเสียงเข้ม
ดีใจครับดีใจดีใจตื่นเต้นไงเสียงแหบเลย
ใช่ครับวันนี้ตื่นเต้นก็ปีนี้มาปีที่สองแล้วครับผมก็เออดีใจที่แพรวจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมมาให้กำลังใจน้องๆ
อืม
ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ครับ
อ่ะของเบฟล่าเป็นครั้งแรก
ก็เป็นครั้งแรกคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับเพราะว่าการการระดมทุนเรื่องทุนการศึกษาเนี่ยเป็นอะไรที่ดีสำหรับแบบว่าน้องๆเยาวชนครับผม
อ่ะเราสองคนมีวิธีการแบบสร้างแรงบันดาลใจหรือให้กำลังใจอะไรยังไง
อืม
อืม
เอาง่ายๆเลยเนี่ยเราให้กำลังใจกันเองไงเวลาทำงาน
มีเลย
อืม
ล่าสุดเราช่วงออกกองกันบ่อยๆเราเห็นเขาหน่อยๆเราก็เลยถามเขาว่าเป็นอะไรช่วงนี้ช่วงนี้เป็นอะไรทำไมแบบนิ่งๆไปอะไรเงี้ยคือแบบว่า
อืม อืม
น้องก็มาปรึกษาอะไรเงี้ยแบบเอ้ยแบบ คือมันต้องถ่ายทำและเออแค่บทมันก็เหนื่อยอยู่แล้ว รวมถึงต้องออกกำลังกายรวมถึงต้องเวิร์กช็อปอะไรต่างๆเงี้ย
อืม
ซึ่งซึ่งเราก็ให้ให้กำลังใจกันครับ คือคือมันทำอะไรไม่ได้ แต่แค่แบบว่า ถ้าคนคนคนใกล้ตัว
อืม
เราแบบคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็แบบจับมือไปด้วยกันผมว่าแค่นี้ก็
อืม
เราพร้อมที่จะสู้ทุกอุปสรรคที่จะเจอแล้ว
มันเหมือนร่างกายมันเครียดมากเกินไปนั่นแหละเพราะว่าทั้งแบบว่าทุกอย่างพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็เราจะต้องออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารเนี่ยคุมอาหารเนี่ยสำคัญเพราะว่าบางทีเราไม่ได้กินแบบอะไรที่เราอยากกินเนี่ยอันเนี้ยเป็นอะไรที่จะทำให้แบบร่างกายเราเครียดจนมากเกินไปครับผมเราก็ต้องหา
อืม ใช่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 
balance ให้ดี แบบเราอยู่ด้วยกันบางทีเราไม่ได้แสดงออกหรอกว่าเราแบบเรานอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนคนที่แบบอยู่ข้างๆเราเนี่ยเขารู้แบบ
อืม อืม
อืม
แม้ไม่พูดแต่ก็เป็นห่วง
เออใช่เขาก็มาถามพี่บิลลี่เขาน่ารักอืม
เออใช่ว่าเราเราสังเกตสังเกตน้องไงเพราะว่า
ครับ
เราก็เป็นห่วงแหละเพราะปกติเบฟจะเป็นคนแบบร่าเริงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนล้นๆเนาะ
ใช่ร่าเริงสนุกสนานไงแล้ววันหนึ่งอยู่ดีก็แบบเครื่อง
<chuckles>
shutdown อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยน้องเป็นอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงเขาใช่เอ้าได้ตอบคำถามเรื่องเนี่ย
เออ อืม ตอบแล้วตอบแล้ว
เอาตอบแล้วใช่ไหมอ๋อ ให้กำลังใจครับผมเราก็เออเรียกได้ว่าท้อได้ครับแต่อย่าถอยครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนใครที่เจออุปสรรคอยู่นะครับก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้
อืม ครับ ครับผม
โอเคอ่ะพูดถึงซีรีส์แล้วตอนนี้เป็นไงซีรีส์ถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม โอ้โหเดินเอาเอาจริงๆป่ะประมาณนิดนึงเองครับ
เริ่มดิ้นแล้ว
ยังยังไม่ได้เกินครึ่งเลยสำหรับการถ่ายทำซีรีส์ลางสังหรณ์ของเราว่า เราลง detail กันเยอะมากๆทางแบบอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่เริ่มดิ้น
ไม่ไม่นี่เหรอ
อย่าดิ้นสิลูกอย่าดิ้นสิลูกอยู่เฉยอยู่เฉย
อ่ะกลับมา กลับมาอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ก็คือครูเอนะครับก็คือครูเออ่ะ
อืม
ใส่ detail ลงไปเยอะมากสำหรับการถ่ายทำเพราะว่า
ใช่ใช่ ใช่
เอ่อความจริงอ่ะ บางทีอ่ะเราเราใส่สุดแล้ว แต่ในมุมมองของแบบครูเออ่ะมันอยากได้อีกแล้วพอเราเอาตัวเองเข้าไปแบบคิดตามอย่างนั้นแบบที่ครูเอคิดว่าเออแม่งก็ได้จริงๆเราก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเออมุมมองของแบบ
อืม ซึ่ง
คนอื่นที่แบบว่ากำกับเราอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจครับ
ถ่ายไปไม่กี่คิวแบบว่า
อืม
เดือดมากสนุกมากเพราะว่าเออพี่ๆทีมงานทุกคนเขาใส่ใจ
โอ้เดือดเดือด
detail ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแบบเออ continue อะไรต่างๆรวมถึงคือบางครั้งแล้วอ่ะเออเราคิดว่า
อืมใช่
จุดๆนี้มันคือมันโอเคแล้วสำหรับซีนนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันคือครูเอเขามีความแบบเขาเรียกมีมุมพิเศษหรือมีเรื่องราวอะไรที่จะใส่ detail เข้าไปว่าแบบเอ๊ะลองใส่อารมณ์อันนี้เข้าไปเพิ่มสิหรือว่าใส่อันนี้เข้าไปอีกทำให้ตัวละครมีมิติมากขึ้นรวมถึง
อืม
เนื้อเรื่องดูแบบสนุกมากขึ้นเยอะมากๆเลยซึ่งเรามานั่งดูแบบเฮ้ยมันก็มันเป็นไปได้ว่ะแล้วมันแบบมันดูแบบมีมิติมากขึ้นและสนุกมากๆถ่ายไปนิดเดียวคือแบบอยากดูผลงานแล้วอะเอาจริง
ใช่ อืม detail มันเยอะ ครับ
จริง
อ่ะมาถามหน่อยที่ถ่ายทำไปแล้วพอ spoil ได้ไหมมีฉากไหนที่ยากสำหรับคุณสองคนบ้าง
ฉากในห้องไหม
มัน spoil ได้เหรอฉากอ่ะ
ฉากในห้องที่เราอยู่กันสองคน
เอาเอาเป็นเออใช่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 
เฮ้ยอย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ยพี่วิลลี่
ยากสุด คือ คือมันก็เป็นอารมณ์แบบซีนซีนแบบว่า
อืม
ซีดราม่าเหรอ
มันก็ไม่ใช่ดราม่ามันจะหน้าแดงๆหน่อยแล้วก็มันก็
เอ
แบบ
ต้อ
า
อากาศมันร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
งแบบว่า มันก็ต้องสบตากันหน่อยแล้วก็หน้าแดงๆแล้วก็เออแบบ ทำแผลอะไรเอ้ยมันมัน
เออ
มัน
คือซีนนั้นยากอยู่
มันบาดเจ็บไงครับมันบาดเจ็บเกิดอาการบาดเจ็บกันเกิดขึ้นเราก็เลยต้องช่วยกันทำแผล
เรียกได้ว่ามีการเสียเลือดเกิดขึ้น
แบบ ทานทานแปะแผลเราหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
ว้า ว
เขินมากเขินมากซีนนั้นเขินมากถ่ายไปแล้วอยากให้ทุกคนดูครับ
ประมาณนั้น
อ่า
ครับ
เราจะได้ชมซีรีส์นี้ปลายปีแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
ครับผม
อ่าอ่ะสุดท้ายแล้วให้ทั้งคู่ฝากซีรีส์หน่ อยแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่หน่อย
ครับผมฝากซีรีส์ลางสังหรณ์ด้วยนะครับผมตอนนี้ถ่ายทำไปได้สักพักนึงแล้วครับแล้วเดี๋ยวจะรอติดตามกันนะครับ สิ้นปีนี้ได้ดูแน่นอนครับ จาก Idol Factory ครับ
ครับผมแล้วก็ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ทาง Twitter นะครับ Idol Factory ครับ
ครับผมขึ้นได้หมดเลยครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
<laughs> ตอนนี้ไม่เก่งนี่อะไรเก่งที่นิ้ว
Welcome to Star Society.